ค่ะ
เฮ้ย ทำไมไม่ทำงาน
ผมต้องใช้เงินนะเฮีย พ่อผมป่วยอะครับ
ป่วยแล้วไงก็ต้องกลับไปทำงาน
ของใครวะ รู้ไหมในกระเป๋าใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแบบนี้ไม่เคยใช้เลยลองไปถามแถวๆนู้นแล้วกัน
เอ้า
นี่คุณขโมยกระเป๋าฉันหรือเปล่าเนี่ย
เออ ผมไม่ได้ขโมยครับผมหาอยู่ว่าใครเป็นเจ้าของอะครับ พี่เป็นเจ้าของกระเป๋าใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ โอเค
อะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
รับไปเถอะคุณทำความดีคุณก็ต้องได้
อ๋อ พ่อกับแม่ผมสอนไว้ครับพี่ห้ามรับเงินของคนแปลกหน้าไม่เป็นไรครับ
รับไปเถอะนะฉันขอโทษด้วยที่ฉันทำกิริยาไม่ดีขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้ อ๋อ ขอบคุณมากๆเหมือนกันครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปทำก่อสร้างต่อแล้วผสมปูนทิ้งไว้อะครับ <laughs> ไปนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เอ้า
พี่
มีอะไรหรือเปล่า
บัวขอของเงินพี่ไปรักษาพ่อก่อนได้ไหมอ่ะตอนนี้พ่อไม่สบายอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเหรอ แล้วเท่าไหร่อ่ะ
2-3 พันก็ได้พี่
แต่เงินเดือนเดือนนี้พี่ยังไม่ได้เลยอ่ะมัน หัวหน้าเขาแบบไม่จ่ายเงินให้พี่อ่ะ
แล้ว หนูต้องทำยังไงอ่ะ
ทำมาจากไหน งั้นเดี๋ยว รอตรงนี้ก่อนนะอ่ะพี่ฝากนี่หน่อย คือ ผมจะขอยืมเงินสัก3,000ก่อนนะครับพี่เพราะว่า ผมยังเบิกเงินไม่ได้ครับเฮียเขายังไม่จ่ายแล้วก็น้องผมมาบอกว่าพ่อผมป่วยเงี้ยครับ เดี๋ยวถ้าผมเบิกเงินได้ผมคืนให้เลยครับ
คุณทำงานไซต์งานตรงนี้เหรอคะ
ครับผม
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
เฮ้ย ทำไมไม่ทำงาน
ผมต้องใช้เงินนะเฮีย พ่อผมป่วยอะครับ
ป่วยแล้วไงก็ต้องกลับไปทำงานไม่มีคนทำงานเนี่ยอยากโดนไล่ออกเหรอ
ก็ผมเบิกเงินที่เฮียเฮียก็ไม่จ่ายผมอ่ะ
เอ้าก็ บอกว่าบริษัทใหญ่เขายังไม่มีตังค์เดี๋ยวเขามีเขาก็ให้เองอะ
ก็ผมมาขอยืมเงินพี่เขาแป๊บเดียวเดี๋ยวผมกลับไปทำไง
ไม่รู้ว่ารีบกลับไปเลยตอนนี้
คุณเป็นผู้จัดการโครงการที่นี่เหรอคะ
ใช่ทำไมอะ
แล้วบริษัทเขาไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้เหรอคะ
เงินเดือนก็เขาหมุนเงินไม่ทันน่ะเดี๋ยวเขาก็จ่ายเองอ่ะ
หมุนเงินไม่ทันอะไรเฮียพี่เฮียเขาค้างเงินค่าพวกผมอ่ะ2-3 เดือนแล้ว
จะไปรู้ได้ไงก็บริษัทเขาหมุนเงินไม่ทัน
อ๋อ งั้น
ทำงานเหนื่อยแทบตายแล้วไม่ได้เงินอ่ะเฮีย
กลับไปทำงานไม่งั้นโดนไล่ออก
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ
ไปเลย
ผมจำเป็นต้องใช้เงินเฮีย
จำเป็นอะไรอ่ะ
พ่อผมป่วย
ฮัลโหลค่ะ ได้จ่ายเงินเดือนให้โครงการวันดีๆหรือเปล่าคะ อ๋อจ่ายทุกเดือนเหรอคะ โอเคค่ะค่ะ จ่ายทุกเดือนนะคะ
คุณมั่วหรือเปล่าคุณรู้ได้ไงคุณโทรหาใครเนี่ย
ฉันเป็นเจ้าของโครงการที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ที่ฉันมาที่นี่เพราะว่าฉันได้ยินข่าวว่าพนักงานที่นี่ไม่ได้รับเงินเดือน เป็นคุณเองใช่ไหมที่ยักยอกเงินไป งั้นฉันขออนุญาตแจ้งความเลยแล้วกันนะคะ
เออผมขอร้องครับอย่าแจ้งความเลยนะครับพอดีผมต้องใช้ ครอบครัวผมต้องใช้เงินนะครับและอีกอย่างหนึ่งลูกผมยังเด็กอยู่อ่ะอย่าเลยนะครับ
เอาเฮีย ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ นี่เฮียเอาเปรียบคนทำมาหากินอะหาเช้ากินค่ำอ่ะเฮียคิดว่าคนอื่นไม่มีครอบครัวเหรอ
แต่ฉันมีลูกนี่หว่ามันก็รายจ่ายเยอะอ่ะ
เฮียพ่อผมป่วยนะ ทำไมทำกับคนอื่นได้แบบนี้อ่ะเฮีย
โอเคค่ะงั้นฉันจะไม่แจ้งความก็ได้แต่ว่าฉันไล่คุณออก
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับคือ ผมจะปรับปรุงตัวครับแล้วก็ ผมจะตั้งใจทำงานครับไม่เอาเปรียบคนอื่นแล้วครับ
ไม่แล้วค่ะฉันให้โอกาสคุณมามากพอแล้ว ขอหมวกคืนด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะพี่ผมไม่ได้เงินเดือนมา2-3 เดือนแล้วอะครับ ทุกคนแบบ เหนื่อยกันหมดเลยอะ
คุณเป็นคนซื่อสัตย์และมีน้ำใจ ฉันอยากให้คุณเป็นผู้คุมงานที่นี่นะคะ ส่วนเงินเดือนเดี๋ยวฉันจะให้พนักงานโอนเงินให้คุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของทุกคน แม้ยากจนร่ำรวยก็ต้องมี ทุกสิ่งอย่างพาเรามาถึงจุดนี้ เพราะความดีในตัวคอยนำทาง